อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเมื่อนี้กับผ้ามาอยู่ที่ปีลาอำเภอบันดุงอ่าก็คือเป็นสถานที่ก็คือบ้านน้องภูมิอ่าเมื่อนี้มาบ้านน้องภูมิเด้เมื่อนี้มาตามตัวเลขอ่าเมื่อเช้านี้โทรมาถามโทรมาถามน้องภูมิบอกว่าเจ้าเดิมขาประจำที่เพิ่นถือที่สิบห้าใบเนี่ย
จะเป็นมุมเก่า
อ่าที่เพิ่นได้หลายๆน่ะ เพิ่นมาให้น้องภูมิหยิบอีกไป เพราะว่าดวงเพิ่นน่ะสัมผัสอ่าดวงเพิ่นเข้ากันครับน้องภูมิ
สมพงษ์กัน
แม่นสมพงษ์กัน
ครับดวงสมพงษ์กัน
อ่าดวงสมพงษ์กันครับน้องภูมิเพิ่นก็มาให้น้องภูมิหยิบทุกงวดทุกงวดได้หลายงวดเลยดิงวดอ่าเริ่มถือหนักๆมากอะงวด45ใบ
ศูนย์สอง
02 ได้45ใบ
ครับ
งวดวังหนึ่งนี่แฮงได้หลาย เพราะฉะนั้นเฮากับบ่นิ่งดูได้ฟ้าวโทรให้ว่ามีการติดต่อกันทุกนาทีวันเถาะเพื่อบ่ให้พลาดช็อตนี้
ได้กินข้าวบ่ล่ะบัด
ว่าท่านได้กินอยู่อ่าเพื่อหยังวะที่
มานั่งเฝ้าได้ยังไงมานั่งเฝ้าแผงลอตเตอรี่แผงนั่นสิมาสิเด้
อ่าเพื่อที่ อ่า หันตัว
เออ
ก็มา มาอยากได้ตัวเลข
ครับ
ฝาก FC นำแน่ เพื่อเจ้าของก็สิได้หยิบก่อนนำสินะ เพื่อบ่ให้ FC พลาดตัวเลข เนาะมื้อนี้ก็เลยฝากมา มานั่งอยู่แต่เช้าพุ่นนี่มื้อนี้แม่น้องภูมิมาอยู่
ครับ
บ่อยู่เลย เข้ามาก็มาพ้อตั้งแต่ญาติเพิ่นว่าเฮ็ดช่อง YouTube คือกันว่าซั่น
เฮ็ดใหม่บ่รึจั่งใด
ว่าเฮ็ดใหม่คือจังไดก็บ่จัก แต่ว่าจากอ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังว่า เพิ่นหยิบแล้วว่าซั่น
อ๋อ
เออเพิ่นก็นั่งอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวสิพาไปหาเพิ่น
ครับ
อ่าเพิ่นว่า อ่า ผู้นั้นมาให้หยิบแล้ว
หมายถึงว่ามี
ผู้ที่ว่านี่
หมายถึงว่ามี มีความคืบหน้าจากคลิปก่อนที่เราลงกันอีกแม่นบ่
เอาคืบหน้าแล้ว
คืบแล้ว
เออ
คืบ
อ๋อ
คืบแล้ว
หน้าแล้วคือ
วานแมงบงก็เล่น
คือเอ่อสองช่องนั่นสองช่องนั่นเพิ่นเห็นที่ว่าแผงที่น้องภูมิจับแล้วก็ถือกันน่ะนะถือ
โอ้ โอ
อืมอ่าอ่า
ดวง้สัมภาสมสมพันธ์กันน่ะแหม
ครับ
อ่าที่เพิ่นได้เขียนล้านนั่นล่ะ
คือ เออเพิ่น
ครับ
อ่า
ได้เขียดลาดน่ะ
อืม
คือสองช่องนั่นได้มาถ่ายทำแล้วนะ
เพิ่นมาให้น้องภูมิหยิบแล้ว อ่ามาเพิ่นเพิ่นมาถ่ายถ้ำก่อน
ครับ ครับ
เออ
แต่ว่าเฮามาบัดนี้บ่พ้อแม่น้องภูมิ
อืม
บ่เห็นแม่น้องภูมิเฮาก็สิสัมภาษณ์เพิ่นแล้วบัดนี้
เออ
แม่นบ่
ก็สิเท่านั้นตั่ว
แม่น
เออว่าเพิ่นได้ตัวใดซั่นตัว
เออ
ครับ
ก็ค่อยสิรู้ข้อเท็จจริง แต่ว่าที่จริงแล้วอ่าแม่น้องภูมิก็อ่าที่โทรถามมื้อเช้านี่มีแต่บอกว่าหลังจากมื้อบวงสรวงมา
ค่ะ
กลับมาฝันเด้เออมาฝันอยู่ แต่สิฝันหยังแหน่มื้อเช้านี่บ่เว้ากันบ่ได้หลายทั้งค่ายากผัดข้าวให้ลูกค้าว่าซั่นเออเปลี่ยนวุ่นวีวุ่นวายก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวข้อยสิไปหาอยู่หั่นดอกว่าซั่นอ่านี่ทางช่องที่มาหาอยู่นี่เด้อ
จ้ะ
ครับ
บัดมาเราผันบ่อยู่จักเราออกไปไส อ่าก็มีตั้งแต่ YouTube สองช่องนั่งอยู่นี่ล่ะ สอบถามว่าชื่อช่องอีหยังบุรวยแล้วถึงจะเลิกบอกหือจังไดอีหยังก็บ่จักคือกัน เดี๋ยวสิว่า
รวยแล้วถึงจะเลิก
เออเลิกแล้วถึงจะรวยบอกหือจังไดจักอย่างนี่ล่ะ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เบิ่งว่าสองช่องนี้นี่ เพิ่นบอกว่าเฮียนอยู่ตรงข้ามกันเด้
ตรงข้ามกันกับแม่น้องภูมิ
ตัวเฮียนอยู่ตรงข้ามกันเพิ่นเป็นญาติพี่น้องกันนะนะ
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่ต่อไปเฮาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ตัวเลขเฮาได้บ่ทันหมู่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด
จังวะ
เนาะ
สิได้
เพราะฉะนั้นเฮาก็สิไปเฝ้าไผกันแน่นี่เดี๋ยวแม่น้องภูมิก็มาเฝ้าไก่เห็นบ่
เออ
ครับ
เออก็เอาง่ายๆว่าติดต่อทั้งสองทางล่ะติดต่อทั้งช่อง
ครับ
YouTube ช่องใหม่เพิ่นนำเนาะ
ได้ได้คือกันเพราะว่าจังไดก็ได้ข้อมูลคือกัน
อ่า แม่นได้ข้อมูลคือกัน แต่ที่สำคัญบัดนี้มื้อนี้เฮ็ดจังไดเฮาสิมีอ่าตัวเลขแนวทางให้ FC เฮาเพราะว่าตัวเลขแม่น้องภูมิว่าว่าเพิ่นมาหยิบเหรอเด้
เนี่ย
เพิ่นมาให้หยิบเหรอเด้
คันว่าช่องของอ่าแม่น้องภูมิที่ว่าเพิ่นมาสัมภาษณ์กันว่าคันว่าเพิ่นได้แล้วเฮาก็
เป็นญาติเออ
เพิ่นปล่อยแล้ว
เฮาก็เอานำเพิ่นโลดตัวสิ
เออเพิ่นปล่อยแล้ว
เออเฮาก็ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
เออ
เออก็สัมภาเออแม่นเฮาต้องไปสัมภาษณ์เพิ่น
สองช่องนะเนาะ เออ
บ่แม่นหยังดอก สาเหตุคืออยากให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาแม่น้องภูมิ
ครับ
หันนะแต่ว่าบัดนี้แม่น้องภูมิบ่อยู่ก็มีทางเดียวที่เฮาสิได้ตัวเลขฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC เฮาก็คือสัมภาษณ์ช่อง
มื้อนี้
YouTube คือกัน
ครับ
เออว่าเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นหยิบตัวใดแต่ว่าเพิ่นปล่อยคลิปไปตั้งแต่ว่านพุ่นนี่เพิ่นว่า
ปล่อยไปแล้วตะวัน
เออมาหยิบมื้อวานค่ำๆมาหยิบมื้อวานอ่าช่วงบ่ายๆบ่คือจังไดจักอย่างนี่ล่ะ
ครับ อืม
เนาะเดี๋ยวจังไดเฮาไป
ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
เออไปสัมภาษณ์เพิ่นพร้อมๆกันไปฟังพร้อมๆกันอ้าวอ้าวโอเคครับโอเคครับไปไปไป
ไปไปไปต่อ ครับเออว่าเฮาจะเว้ากันโดนไรมันสิบ่ได้ข้อมูล
เออเออไปไป
เว้ยปาน
เอาพี่มาพี่มานี่มามา
สวนสนาม
สัมภาษณ์
พี่มาพี่
โอ้ยสสัมภาษณ์นักขนาดช่องนี้
เออ
เออ
เอาพี่เอาเอาตั้ง
เพิ่นมาเพิ่นได้แล้วบ่
ยังยังยังจะว่าได้สัมภาษณ์เพื่อนนี่แหละแม่น้องพุ่มไปใส่มือนี่คือนั่นคือได้พากันมานั่งอยู่นี่
โอ้ยเพิ่นไปธุระไสบุนี่บ่เห็นมื้อนี่
บ่
แม่น้องภูมิ
เอาอะไรคือว่าเอ่อเพิ่นหยิบลอตเตอรี่แต่ว่านี่พากันเอาพากันทายลงไปแล้วบ่
ถ่ายลงไปแล้ว
แล้ว
ทายลงไปแล้วอันบ่
แม่น
โอ้ทายว่าทายลงไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อันชื่อว่าช่องอีหยังเนี่ยนี่เอา FC คาเทีย FC เพิ่นอยากติดตาม
ช่องรวยไม่เลิก
อันนี้เลิกแล้วถึงจะรวยบ่ช่องนี่
เสี้ยนหน่อยพารวยช่องนี่ช่องมัน
เฮ็ดแต่โดดเลยว่าเปียงคือจำชื่อช่องเจ้าของบ่ได้คืออุกอังแฮงเออ
มันจำไม่ได้มันลืม
ไอเซียนน้อยถ้ารวยกับเซียนน้อยล่ามินท่าผู้เดียวกันบ่นี่
ตัวผู้เดียวกันนั่นละผู้เดียวกัน
อ้าวมาพอพอดีจ้ะ
เอา
เอาเอาพอดีผมอยากได้ตัวเลขอยู่พอดีเดี๋ยวสิขออนุญาตสัมภาษณ์อยู่ดอก อันนี้ก็ได้เซียนน้อยพารวยนะครับเฮ็ดช่อง YouTube พร้อม
ช่องยูทูบพร้อม
อันนี้คือรวยไม่เลิกเนาะบัดนี้เฮาสิมา อ่าถามเบิ่งว่าหลังจากที่มานั่งถ่ายอยู่นี่กับบ่พ่อแม่น้องภูมินี่พ่อเจ้าหมู่เจ้านี่หมู่เจ้าสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะเลขที่เพิ่นหยิบให้ ให้ไอ้ผู้ที่มีเส้นกับเพิ่นที่ได้หลายๆน่ะ
อืม
เออเพิ่นหยิบตัวใดว่าซั่น
โอ้ที่แรกน่ะเพิ่นมามีผู้หนึ่งเนาะผู้ชายเพิ่นมาแต่ทางไหนบุบัดนี้น้องภูมิเพิ่นจำได้คือเพิ่นเคยหยิบให้มาเห็นแล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีครับ
โอ
บาด้ที่นี่
ค่ะ
ผู้แม่เพิ่นก็เลยงง
อืม
หมู่บ้านนี่บัดนี้งงแล้วเพิ่นก็เลยอยู่ดีๆเพิ่นก็ไปหยิบศูนย์หกให้
โอ้
เออโด
เอ้า
นเติบหนึ่งแล้วมีแผงลอตเตอรี่ย่างกายมาอีกสี่คน
อา อาๆๆ
บาทที่นี่ก็เอ่อมีแม่เฒ่าผู้หนึ่งเนี่ยลงรถปั๊บลงมาย่างเขามาบ่ฮู้จักว่าน้องภูมิมันผู้ใดบ่รู้จักรู้เรื่องเลย
โอ้ตอนนั้นตอนนั้นผู้เฒ่าผู้นั้นบ่รู้จักว่าน้องภูมิว่าเป็นผู้ใดจ้อย
เออมาตาเฝ้าไล่
โอ้มาแต่เฝ้าไร่
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดไร่อยู่พุ่น
บาท บาทที่นี่นะย่างรถลงมาน้องพุ่งก็สวัสดีครับ คือเก่าแบบบ่ฮู้จักกันเลยอ่ะ
โอ้น้องภูมิหวัดดีเพิ่น
สวัสดีอีกคือเก่าในมือเดียวกัน
อ้าวเด็กเด็กน้อยส่ำนั้นคือรู้จักหวัดดีฮะแปลกดีเนาะ
อันละผู้แม่กับบ่ฮู้จักมันผู้ใดก็หยิบลอตเตอรี่เพิ่นมาสี่แผงน่ะ
อา
ก็หยิบศูนย์หกให้คือเก่า
ทุกแผงเลยตัวนี้
นั่นละสู้แผง
ห้วย มาสร้างเปลี่ยนแท้บัดนี้
แผงไหนบ่มีศูนย์หกเขาก็บ่เอา
โอ้คันแผงใดไกลมาถ้าไม่มี06นี่คือคือวานแม่นวานแม่นซื้อลอตเตอรี่เปลี่ยนเด็กน้อยก็ได้เนาะ
เออ หันละมาสี่คน
โอ้
บาดผู้ใดบ่มีศูนย์หกนะบ่หยิบบ่เอา
บ่หยิบบ่เอาเลย
เออนั่นแหละ แล้วยายนั่นเราก็เลยงงนี่หันนี่
อา
งงว่าเอาอีหยังหันคือเดี๋ยวมาให้แล้วก็เงงงงาเพราะว่าเราบ่ได้ตั้งใจไว้ได้ซื้อลอตเตอรี่
อาๆๆ
ยกมือสวัสดีแล้วก็เอาให้
เทิงเราบ่มีเงินนำแหน่น่ะติยายนั่นก็ได้
จัก แต่ยังงงเลย
เออ
หยิบให้แล้วเพิ่นว่าโอ้ยแปลกเพิ่นว่าเพิ่นงง เอาเด็กน้อยผู้ใดนี่บัดนี้ ผู้แม่เพิ่นเลยว่านี่ล่ะน้องภูมิมาสั่น
อืมๆ
เพิ่นก็เลยเอาหั่นลอตเตอรี่ศูนย์หกน่ะ
โอ
อืม้
ก็เลยอ๋อเลย
อ๋อเลย
เอาลอตเตอรี่06หลังจากนั้นมาให้ว่ามื้อวานนี่หยิบให้หลายคนตัวนี่
หยิบให้สองคน
หยิบให้สองคน
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้ชายแล้วก็ผู้หนึ่งขี่รถมั่งได้บุมาลงแล้วก็มาย่างมาเพราะมามามาพ่อเพิ่นอยู่นี่แหละ
นี่มันมากิน
แล้วลอตเตอรี่
อืมๆ
ข้าวอยู่ในนี่
พันย่างมา
อา
ย่างมาประสบพอดีเพิ่นนั่นก็สวัสดีครับน่ะน้องภูมิน่ะพอดีสวัสดีครับ
อืม
แล้วก็เลยหยิบลอตเตอรี่ให้ย่านั่นก็เงงงางงานตัวของบ่ได้ตั้งใจสิซื้อลอตเตอรี่เนาะ
โอ้
เทิงว่าสิว่าโอ้ยเลขอิหยังคือบ่มักแต่06 ก็สิว่าไปจังซี่นะ
อืม อืมๆๆ
ก็เลยบ่อยากเอาปานใดบัดนี้ได้ถามอ้าวเด็กน้อยผู้ใดนะผู้แม่เพิ่นก็เลยว่าเป็นน้องภูมิ
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยเอา
อืม
แผงแผงที่เอ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้จับกันประจำน่ะแหมที่ว่าเอ่อดวงสมพงษ์กันน่ะแหมเพิ่นได้จับไปหมู่บ้านนี่แหมค่ะ
มาแล้วหยิบแล้วจ้ะ
เย็บแล้วบ่
หยิบแล้ว
มาแล้ว
ค่ะโอ
แต่ว่าอารมณ์บ่ดีว่าซั่นว่า
้ โอ
หมาย้ถึงว่าผู้ขายอารมณ์บ่ดีบ่
ค่ะ
น้องภูมิอารมณ์บ่ดีงิ้งงองงิ้งงองแล้วเราไข่เนาะบ่ทันเศร้า
โอ้น้องภูมิอารมณ์บ่ดีบ่
แล้วบ่ทันเศร้าป่วยไง
ว่านแผงลอตเตอรี่อารมณ์บ่ดี
เออ
คือบ่ให้จักบาทเนี่ยอารมณ์บ่ดีมาขายเฮ็ดหยังเออ
เลาบ่สบายเลาก็อารมณ์บ่
เอ อ
เออ
ดีเด็กน้อย
เด็กน้อยมันอารมณ์บ่ดีมันงงเงียแบบนี้นี่เลยมาเอาบ่เพิ่นก็เปิดให้เบิ่งน้องภูมิก็หันหลังใส่เทิงงิ้งงองงิ้งงองก็มือไปซี้เจ้าว่าซั่นแต่ว่าก็หยิบขึ้นมาเป็น06คือเก่า
อืม อ้าว
โอ้
อืม
ในขณะที่หยิบตัวเลขนี้แงกหน้านี้
บ่เบิ่งก็เครียดเลยบ่อยากเบิ่งบ่อารมณ์บ่ดีบ่จอยหยังเลยเพิ่นก็เบิ่งตัวใดล่ะตัวใดล่ะแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็อยากขายเนาะหาลางเที่ย
โอ้ อืม อืม อืมอืม อืม
บัดทีนี้ก็ซี้ลงไปเจ้าว่าซั่นแต่ว่าหั้งบ่แม่นเจ้าที่เป็น 06 หยิบขึ้นมาเป็น06คือ
อืม อ่า หยิบกันมาเป็นศูนย์หกอีก
โอ
เก่าอื้
ห่วย
ม
รอบนี้อีกคือสิพา FC เสียเงินหลายเถอะเนาะผู้ค้านี่บัดพูดหยิบตัวใดก็มีแต่ศูนย์หกศูนย์เก้าวะนี่แม่
เออ 06หยิบมาแล้วแปดแผงเลขตัวเดียวหมด
โอ
ล้วน้แล้วแต่หยิบตั้งแต่หกศูนย์ศูนย์หกนี่เนาะ
ตัวเดียว บ่แม่น60นี่06
ศูนย์หกนี่เลยบ่แม่นหกศูนย์
เออบ่แม่น60
จังว่าแม่เพิ่นเหมาก็ดอกอีเดียล่ะแมัน้บ่
โอ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมื้อนั้นพาไปตลาดไปตลาดได้แผงลอตเตอรี่มันก็เรียงกันอยู่เนาะเรียงกันแบบหลายแผงน่ะ
อืมอืม
ย่างไปย่างอันใดก็บ่เอามีอยู่แผงเดียวที่มี06ก็เลยดึงแผงนั้นแล้วก็ปิด
อืม
พับ พับแผงอืม
ปิดแผงเลยหยิบเอาศูนย์หกแล้วปิดแผงให้เลย
หยิบแล้วก็ปิดแผงแล้วก็ย่างหนีแบบ
ปัดเถอะ
โธ
สบายใจ
่
เฮ็ดปานผู้ใหญ่อยู่ตัวนี้แหม่
เออแบบสบายใจ
เออ ปิดแผงให้เจ้าพร้อมพู้นบ่
ปิด
แม่น
โอ
แผงหยิบแล้วก็ปิ้ดแผงให้พร้อม
หยิบ นั่นแหละ ที่อยู่ตลาดที่มัน
อืม
อ่า
หลายๆน่ะ
ให้ว่าแผงนั้น06นี่เป็นใบสุดท้ายบ่หรือจังไหน
อ่า
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเราหั้งหยิบเราหยิบแล้วเราก็พับแผง
หยิบเอาศูนย์หกแล้วปิดให้
โอ
พับแผงพ่อใหญ่
้
สงสัยสิมีเท่านั้นล่ะซุมนั้นบ่มีแล้วนะคือ
อันนั้นแม่เฒ่าอันนั้น เออ
อืมอืมอืม
ปิดไว้
อ๋อ
เลขที่ที่
มีรางวัลเดียว
แผงบักอย่างยาวเลยนั่นล่ะก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
ถือกนะ แต่ว่าบัดนี้เปลี่ยนสิดิน้องพุ่มเนี่ย ถึงบ่ถือเลขท้ายก็ถือตัวหน้าครับบ่ถือตัวหน้าก็ถือตัวหลังกันแก้ได้หยิบเด้
แม่นค่ะ
เปลี่ยนเป็นสั้นเด้
แม่นอีหลี
อ่าตามที่หลายท่านหลายคนที่เพิ่นได้โชคได้ชัยจากน้องพุ่มเพิ่นมาเปิดเผยสู่ฟังนะอืมแล้วเปลี่ยนจังสั้นโอ้ยหมู่เจ้าล่วงแล้วว่าที่คลิปก็ได้เอา FC อยากเบิ่งก็ไปติดตามทั้งสองช่องนี่เด้อเอาไปติดตามไว้ทั้งช่องอันไหนก่อน
อืม น้อย
เซียนน้อยพารวย
เสี้ยนหน่อยผ้ารวย แล้วก็
รวยไม่เลิก
แล้วก็รวยไม่เลิก
โอ้
อ้าวข่อยบ่ได้สัมภาษณ์แม่น้องพุ่มแต่ว่าข่อยก็ได้สัมภาษณ์หมู่เจ้าก็รู้สึกว่าก็คือกันนั่นล่ะได้เลขตัวเก่ากันอยู่ก็บ่เสียแรง
แม่นค่ะเพราะว่า เพราะว่าได้สัมภาษณ์ก่อนเนาะ เพิ่นได้ เพิ่นอยู่ใกล้ชิดล่ะ เพิ่นก็ได้
อืม
เห็นภาพที่ว่าน้องจับจั่งใด น้องชี้จั่งใด
อืม
จั่งซี้เนาะค่ะ โอ้
เป็นญาติกันติ
เป็นญาติกันอยู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านเดียวกัน
โอ้เป็นญาติอยู่บ้านเดียวกัน
บ้านตรงข้ามกัน
โอ้ โอ้ อยู่บ้านตรงข้ามกัน
โอ้ยเฮียนเฮียนอยู่คนละฝั่ง
แม่นเรือนอยู่คนละฝั่งทางกัน หันหน้าเข้าหากัน
โอ้คือเพียงสายันแต่เนาะบัดเนาะ
เออ หันหน้าชนกัน
คันผู้ใดติดตามนี่คือ ของเพิ่นสิทันกว่าเราตั่วซั้นหนิ
น้อยแม่นล่ะอ่ะ
เออ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยก็มาสัมภาษณ์ต่อหมู่เจ้าขันมาบ่พอก็ดีก็ถือว่าเป็นโอกาสดีดิ
เออ
ครับ
คันมื้อนี้เฮาจับเฮาฟ้าวเลยดิขันมาบ่พอเพิ่น
ครับ
แมอ๋อ
แม่นบ่
ครับ
ขันมาบ่พอสองช่องนี่ก็คือฟ้าว
จ้ะ ๆ
มื้อนี้คือเฝ้าครับ
ได้กลับไปซื่
คือต่อไปนี่คันเรามาหาแม่น้องภูมิหรือว่าน้องภูมินี่บ่พ้อนี่ เราก็สามารถไป ถะสอบถามเพิ่นได้
อย่างข้าม ย่างข้ามทางไป
อ๋อค่ะ
ไปหาเพิ่นอยู่เฮียน
ค่ะ
แล้วก็สิรู้ความเคลื่อนไหวเลย
อ
ค่ะ
เอาเนาะชัดเจนเนาะ
ืม
จ้าจ้า
ครับ
อ่าจังไดก็ขอบคุณหลาย ๆ กันแล้วกันครับ
จ้
ค่ะ
อ่าสำหรับ
าสวัสดี
สวัสดี
คลิปนี้ครับ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ